พระพุทธเมตตามหามุนี คือ พระประจำหอพระ ประจำโรงพยาบาลกองบิน สี่สิบเอ็ด ตัวองค์พระนั้นทำขึ้นด้วยทองเหลืองหล่อปางนั่งสมาธิขนาดตัก สามสิบเก้า นิ้ว สูง หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร ตั้งอยู่บนฐานหินอ่อน สูง หนึ่ง เมตร ตัวหอพระนั้น สร้างด้วยหินอ่อนขนาดกระทัดรัด มีลานพื้นที่ทำกิจกรรมขนาด สี่คูณห้า เมตร ตัวหอพระนั้นตั้งอยู่บริเวณด้านทิศตะวันออกของหอวอร์ดคนไข้ ฝั่งตรงข้ามกับโรงพยาบาลกองบิน สี่สิบเอ็ด ตามประวัติแล้วที่ทราบจากข้าราชการที่มาอยู่แต่แรกๆและมีโอกาสได้เข้าร่วมพิธี มีหลักฐานเก็บไว้ เล่าว่า ตัวองค์พระนั้นได้รับมอบมาจาก พระอมรเวที เจ้าอาวาสวัดสวนดอก ได้มอบให้แก่กองบิน สี่สิบเอ็ด เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชา แต่ทางกองบินนั้นยังไม่มีที่ประดิษฐานองค์พระ ที่สืบเนื่องจากพุทธสถาน หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ชาวกองบินกราบไหว้ และเป็นที่ใช้ประกอบพิธีต่างๆของกองบิน สี่สิบเอ็ด ที่อยู่บริเวณฝั่งกองพันอากาศโยธิน กองบิน สี่สิบเอ็ด ข้าราชการโรงพยาบาล หรือผู้ป่วยและญาติผู้ป่วยที่ต้องการสักการะกราบไหว้ ขอพรเพื่อยึดมั่นจิตใจ ให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บที่มารักษาจะต้องข้ามฝั่งไปกองพัน ซึ่งต้องเดินทางไกลประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรเลยทีเดียวค่ะ ดังนั้น เรืออากาศโท ประทีป เรืองทรัพย์ อนุศาสตราจารย์กองบิน สี่สิบเอ็ด กับเรืออากาศเอก วุฒิพงษ์ ชัยพรพัฒนา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกองบิน สี่สิบเอ็ด จึงร่วมกันตัดสินใจนำมาตั้งไว้ที่หน้าโรงพยาบาลกองบิน สี่สิบเอ็ด เพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยว และที่พึ่งทางใจสำหรับผู้ที่มาเข้ารับการรักษาตัวนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลกองบิน สี่สิบเอ็ด และเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงพยาบาลสำหรับครอบครัวผู้พักอาศัยในกองบิน สี่สิบเอ็ด และบุคคลทั่วไปรวมทั้งใช้เป็นที่ประกอบพิธีทางศาสนาของโรงพยาบาลกองบิน สี่สิบเอ็ด อีกด้วยค่ะ ดังนั้นทางโรงพยาบาลกองบิน สี่สิบเอ็ด จึงได้ทำการจัดตั้งกองผ้าป่าสามัคคีขึ้น เพื่อจัดหาทุนทรัพย์เพื่อสร้างหอพระ โดยมีนาวาอากาศเอกวิโรจน์ นิสยัน ผู้บังคับการกองบิน สี่สิบเอ็ด ในสมัยนั้น เป็นประธานในการทอดผ้าป่า และได้กำหนดทำพิธีทอดผ้าป่าในวันที่ หก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งได้ทุนทรัพย์จากการทอดผ้าป่าจำนวน สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสามสิบห้า บาทถ้วน ซึ่งเพียงพอต่อการก่อสร้างในครั้งนั้น เนื่องจากการว่าจ้างช่างมาทำการก่อสร้างใช้งบประมาณในการก่อสร้างทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันหกร้อยสามสิบห้า บาทถ้วน เท่านั้น ซึ่งเหลือเงินไว้ทำการปรับปรุงสิ่งอื่นๆอีกจำนวนมาก หอพระโรงพยาบาลกองบิน สี่สิบเอ็ด ได้เริ่มทำการก่อสร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และดำเนินการแล้วเสร็จในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้มีพิธีสมโภชฉลองหอพระประจำโรงพยาบาลกองบิน สี่สิบเอ็ด เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยมีนาวาอากาศเอกวิโรจน์ นิสยัน ผู้บังคับการกองบิน สี่สิบเอ็ด เป็นประธานฝ่ายฆราวาส และมีพระราชพุทธิญาณ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พระพุทธเมตตามหามุนี ได้รับการตั้งชื่อจากพระอมรเวที เจ้าอาวาสวัดสวนดอก ซึ่งมีความหมายว่า พระศาสดาผู้เป็นมหาปราชญ์ ซึ่งเปี่ยมไปด้วยความเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย นับตั้งแต่ได้อัญเชิญพระพุทธเมตตามหามุนีมาประดิษฐานไว้ที่หอพระโรงพยาบาลกองบิน สี่สิบเอ็ด ค่ะ